ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family อยู่ที่ตลาดนัดเช้าเมืองอาสพอนครับ พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศตลาดเช้าครับผม จะมีอีหยังน่าสนใจ มื้อนี้คนหลายครับ เกี่ยวข้าวแล้วเหรอวะคนขึ้นหลาย มีผักก็หลาย ผักสดสด จะซื้ออีหยังไป มื้อนี้ตั้งใจว่าจะกินลาบกระแตให้ได้ อืมโอ้หลายคักเนาะคนมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ซอยแรกครับเออหอย โอ้ยเลาะเบิ่งซะก่อน เดี๋ยวเลาะเบิ่งรอบๆซะก่อนมีหยังอือหือถั่วปีกล้วย เออหยังก็ว่าจะมาเบิ่งไอ้กระรอกกระแต คือบ่มีเนาะป๊าดคนหลายคักคนหลายอีหลีนี่นะ
ที่ใส่
ย่างเลาะเบิ่งย่างเลาะเบิ่งส่วนมากผักจะหลาย ผักสดๆเลยครับ ซอยที่สองสุดละซอยที่สามอะซอยที่สามมีสี่ซอยครับนู่นมื้อนี้มาเช้าเลยคนหลาย แต่ว่าผู้สาวบ่ทันได้ตื่นครับ
แสนห้า
เนี่ย
พ่อขาเดียวนี่แหละ หนูนะนะ
กระแตบ่มีบ่กระแต กระรอกกระแตบ่มีบ่ ฮะ อยากได้กระรอกกระแตนี่นะ มันคือบ่มีเหรอแต่เก่า กระรอกกระแตบ่มีเนาะ เอาคือเบิดแต่เว้นเด้อเช้าๆโอ้ โอ้เบิดอีหลีเว้ย ว่าอยากได้กระรอกกระแต อันนี้ยังนี่ กระตุน
ตู้ตู้น้อย
กระรอกกระแตบ่มีมีแต่กระตุน
กระหอกมันหมดเลยลุงมาประทาน
โอ้ยอุตส่าห์มาเช้าเลยดิหกโมง กระตุนครับตัวละเท่าไหร่แล้วนี่ จะไปห่างแห้วเอาบ่
กระแลบ
ฮะ
กระแลบ
กระแลบเอา
กระแลบ
โอ้ มันไอ้ตัวมันดีดข้อนะบ่
เออ แม่แหละ
ดีดข้อแขนคนตุนเลย
โบแล้วนี่เชือกขี้ดิน
โอ้ดีดใช่ขี้ดิน
แล้วมันมีหูเด้
มันมันมันมีเสือกเนาะ
แม่แหละ
ตัวละเท่าไหร่แล้วนี่
ห้าสิบ
ออมทุนบ่ฮะ
แซ่บไหน ขี้มันจะทิ่ม
บ่ บ่
เออขี้มันนะลูก
มันกินแต่มันแต่นี่เนาะ
มันกินแต่ห้าไม้ไหน
รุดได้ใช่บ่นี่
จะรู้เขาขาย
สี่สิบบ่เอามา เอาสี่สิบ
ได้เลย
ฮะ เอาเท่าไหร่
สี่สิบห้าไป
อ่ะอ่ะอ่ะ ได้กระตุนครับว่าจะหากระลอกกระแต
ขาย
อันนี้ดิ ขายยังไงดิ กล่องละเก้าพัน เอา กล่องนึง เอาเลย สีเหลืองหรือสีขาว สีเหลือง กล่องละเก้าพันครับสี่สิบบาทโอ้ ตำถั่วก็มีครับ ถั่ว แล้วก็อย่างนอหมักพริกเนี่ยกล่องนึง หมักพริกกระเล่นหมักนาว หมักนาวกล่องนึง เอากล่องใดก็ได้เอาเลย หมักฮุงแน่นึง เจ้าปลูกเองหมดหรือลำมักซื้อขายเนี่ย
อันนี้เขาปลูกเองกับอันนี้นะอันนี้ซื้อเขาเจ้าเบิ้ล
ซื้อเขาจะ เออ
ได้แต่สี่สิบ
เอานี่นั่น หน่อไม้ เออไม่ไล่บ่ ถุงละเท่าไหร่ เอาแน่ถุงหนึ่ง ครับ ก้นแห้งสวยแห้งหลายตัวหนึ่งคุณนะ ป๊าด หลายหลายหลาย นะ ออม เขาว่าจะออมเนี่ยเขาต้องใส่อย่างไร ออม ผมก็ซื้อบักหลายหนึ่งพี่นะ ว่าจะออมนี่ต้องใส่ผักซี่ ผักบัวผักซี่ ผักบัวผักชี
ซื้อเด้อมาซื้อเด้อ
อิหยังก่อนนี่
ขาแม่น
เม่นก็มีบ่โอ้กิน
อยู่มีให้แล้วเอา
คือกินบ่เป็นเนาะเม่นผักบัวผักชี
อ้าวตอนลูกตอนเตาเห็นมันก็ตอน
เอาเมื่อไหร่ก็เห็นอยู่ไสเห็นผักบัวผักชี
ได้ได้ค่ะ
ข้อยคือเห็นผักชีขิวอยู่ทางใดเนาะผักชีขิวตาคือคือบ่มีผักชีขิวเนาะผักชีไอ้นั่นนะไอ้ใบน้อยๆเขาเจ้าบ่มีเนาะนี่เดี๋ยวเบิ่งครับตามหาผักชีบ่แม่นย่างมาลอดตลาด สุดท้ายแล้วครับชีพลอดตลาดเช้าเมืองอัสสะพรมาพ้อน้องบอมแบมให้แน่สบายดีน้องบอมแบมอาดมางามแต่เมื่อนี้แต่งโตวสบายสบายเออเดี๋ยวเอ้บายบายจะรับขอความเฮาแน่เด้อเฮาจะเอาบักม่วงกับตะเวนมาสู่กินเด้อมักบ่เออเออโอเคนี่ครับเพิ่นก็ขายเครื่องขายของนี่ถ้าผู้ใดอยากมาอุดหนุนน้องบอมแบมนะครับ อยู่ตลาดสดเบื้องอัสสะพอนแขวงสะหวันนะเขตครับผม ของมันก็มักหลายหนึ่งเต็มร้านหนึงพุ่นน่ะนี่ครับแม่ค้าก็งามของก็หลายอ่าสำหรับคลิปไอ้เลาะตลาดนัดเช้าเมืองอัสสะพอนขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family เด้อบ๊ายบายเด้อน้องบอมแบม